สุดยอดสุดยอด เยี่ยมจริงเยี่ยมจริงๆอาร์เซนอลโอ้ ถล่มเชลซี ยับ ยับแบบรัวๆ <laughs> อาร์เซนอลก็ แพ้ทางทีมเดียวแหละแมนเชสเตอร์ซิตี้แหละ เชลซีก็แพ้ทางทุกทีมหกนัดรวดแล้วแพ้โอ้โห หนักหนักสนิเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนังเพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ก็จะเป็นคุยก่อนเกมแล้วก็คุยหลังเกมพรีเมียร์ลีกครับวันนี้มันก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตะนะครับสองคู่เป็นคู่ที่ลิเวอร์พูลก็จะเตะแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเตะส่วนคืนที่แล้วก็เป็นทางฝั่งเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับก็เป็นอาร์เซนอลสามารถเอาชนะเชลซีไปได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยหลังเกมแล้วก็คุยก่อนเกมกันเราไปเริ่มที่คุยหลังเกมกันก่อนคุยหลังเกมเนี่ยเป็นคู่ระหว่าง อาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี ในวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยใช้ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมเดลเซนเตอร์แบ็กวันนี้จะใช้ยาคุบคิวอนะครับผมแล้วก็กาเบรียลมากาเยสยืนคู่กัน แบ็กซ้ายอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกแบ็กขวาเบนไวท์กองกลางก็มีจอร์จินโญ่กับแกนิชชาก้านะครับกลางรุกเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดส่วนหน้าสามตัววันนี้ใช้ลีอันโดทอสซาเป็นตัวจริงครับผมแล้วก็มีกาเบรียลเจซุสแล้วก็บูกาโยซาก้าลงครับวันนี้สำหรับอาร์เซนอล ส่วนของเชลซีของเชลซีนี่ผู้รักษาประตูเกป้าอลิซาบาลากาเซนเตอร์แบ็กก็เป็นเตียโกซินวายืนคู่กับเวสลีย์โฟฟาน่าครับแบ็กขวาเซซ่าอัสปิเกตาแบ็กซ้ายเบนชิเวล กองกลางก็จะมีเอนโซเฟอร์นันเดสเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็มาเตโอโควาซิชครับหน้าสามตัววันนี้เป็นลาฮิมสเตอร์ลิงเปียร์เอมิลิกโอบาเมยังแล้วก็นอนี่มาดูเก้ครับผมโอ้โห เกมนี้ก็เล่นกันที่เอมิเรตสเตเดียมที่บ้านอาร์เซนอลนะครับผมเริ่มเกมมาก็จะเป็นทางฝั่งอาร์เซนอลนั่นแหละครับเริ่มเปิดเกมรุกใส่เชลซีทันทีใช้การ press สูงนะเชลซีก็โดนบีบตลอดนาทีที่สี่ก็ได้ลุ้นแล้วครับเป็นลูก ที่ เบนไว้วางบอลยาวมาแล้วเป็นแกนิชาก้าจับบอลลงมาหนึ่งจังหวะแต่ก็เป็นเกป้ามาปัดไว้ได้หลังจากนั้นโอเดกาดก็ไปเก็บบอลลงมาเล่นแต่มันก็ ยังไม่มีจังหวะยิงนะครับผมก็ทำให้รอดตัวไปของเชลซีจังหวะนี้ หลังจากนั้นถัดมาอีกนาทีที่สิบแปดครับผมอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกจ่ายบอลเข้ากลางมาให้เจซุสเจซุสก็ออกข้างให้ชาก้าก่อนที่ชาก้าจะเปิดคอร์สเข้ามาให้โอเดกาดยิงเข้าลูกนี้ยิงชนคานแล้วก็เด้งเข้าไปเลยสวยมากครับ เป็นอาร์เซนอลออกนำตั้งแต่สิบแปดนาทีแรกจากโอเดกาดครับลูกนี้ต้องต้องชมทั้ง ทั้งแกนิชาก้าแล้วก็โอเดกาดนะครับที่ยิงบอลได้ดีมากๆเลยในจังหวะนี้นะครับ แล้วบอลลูกนี้มันเหมือนจะผ่านเอนโซเฟอร์นันเดสไปง่ายๆนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะสกัดได้นะลูกนี้เขาไม่น่าปล่อยไปอย่างเงี้ยสำหรับเอนโซนะหลังจากที่โดนขึ้นนำนะครับอ่าเชลซีก็บุกใส่บ้างนาทีที่ยี่สิบสี่กองเต้จ่ายทะลุช่องให้เบนชิลเวลเลี้ยงไปยิงครับแต่ก็เป็นอารอนแรมเดลที่โชว์ super save ปัดออกไปได้ครับนาทีที่สามสิบเอ็ดชาก้าคนเดิมครับได้ cross เข้ามาแล้วก็เป็นโอเดกาดคนเดิมครับที่ยิงเข้าไปโอ้โหเหมือนกับลูกแรกเป๊ะเลยลูกนี้แต่ว่าโอเดกาดยิงไป ฝั่งขวามือของตัวเองคือลูกแรกนะโอเดกาดจะยิงไปฝั่งซ้ายมือของตัวเองถูกไหมครับแต่ว่าลูกนี้จะเป็นยิงเลียดแล้วก็เข้าขวามือของโอเดกาดนะครับเข้าไปเลย เหมือนกันเป๊ะนะครับคือมันจะไม่เหมือนกันแค่วิถีบอลที่พุ่งเข้าโกนะแต่ว่าการจ่ายการคอร์สเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย หลังจากนำ สองศูนย์ แล้วอาร์เซนอลก็บุกแหลกเชลซีก็ช็อตไปดื้อๆนาทีที่สามสิบสี่ครับผมเป็นคาเบรียลเจซุสยิงให้อาร์เซนอลออกนำห่างเชลซีไปสามประตูต่อศูนย์โอ้โหตั้งแต่สามสิบสี่นาทีแรกนะ สามศูนย์ แล้วผมคิดว่าน่าจะขาดแต่คือ ลูกนี้กองหลังเชลซีก็มีมียืนอยู่ในตำแหน่งนั้นถึงสี่คนนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรผู้เล่นอาร์เซนอลได้เลยนะไม่สามารถสกัดบอลออกไปอะไรได้เลยนะ โอ้ก็มันก็เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลบุกแหละเชลซีทำอะไรไม่ได้จนจบครึ่งแรกไปก็ในสกอร์นี้ที่อาร์เซนอลนำ สามศูนย์ นาทีที่ห้าสิบเอ็ดอาร์เซนอลเกือบได้ประตูขึ้นนำอีกครับเป็นลูกเตะมุมของเลนโดทอสซาเปิดขึ้นมาแล้วก็เป็นมากาเยสโมงไปแต่บอลมันเกือบจะเข้าโกลแล้วแต่เตียโกซินวาไปสกัดออกได้ครับลูกนี้ นาทีที่ห้าสิบสองบุกโยซาก้าพาบอลขึ้นมาแล้วก็จ่ายเข้ากลางให้ชาก้าชาก้าเลี้ยงหลบหนึ่งจังหวะแล้วก่อนที่จะยิงแต่ว่าก็เป็นเกป้าที่ปัดบอลออกไปได้ลูกนี้เกือบไปสี่เกือบจะสี่ลูกหลายหลายครั้งแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องชมบุกโยซาก้านะครับที่พาบอลขึ้นมาได้ดีนะครับหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ครองเกมบุกอยู่เรื่อยๆนะครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ด ชาก้าได้บอลอยู่ทางกลางสนามก่อนที่จะเลี้ยงมาแล้วก็ยิงไกลลูกนี้แต่ก็บอลมันก็หลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวน่าเสียดายมากนาทีที่ห้าสิบสี่เป็นเชลซีบ้าง หลังจากนี้เชลซีจะเริ่มพาบอลขึ้นมาได้หลายจังหวะแล้วเพราะว่าอาร์เซนอลเริ่มผ่อนเกมแล้วเตียโก้ซินวาจ่ายกลับมาให้โควาซิชก่อนที่โควาซิชจะเปิดบอลทะลุช่องมาให้ทางอา มูเอเก้นะครับยิงแล้วก็มูเอเก้ก็ยิงเข้าไปทำให้เชลซีตีไข่แตกอาร์เซนอลไปสามประตูต่อหนึ่งในนาทีที่หกสิบห้าครับผม ลูกนี้ต้องต้องชมโมเอเก้เลยนะที่สอดขึ้นมาแล้วก็สอดขึ้นมาได้ดีมีความเร็วแล้วก็หาจังหวะยิงได้ดีนะครับผม ดูมีอนาคตเลยการเล่นของเขามีอนาคตเลยนะครับหลังจากนั้นก็ทั้งสองทีมก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับบอลมันก็อาร์เซนอลก็ไม่ได้เร่งอะไรมากเน้นชัวร์มากกว่านาทีที่แปดสิบสี่ครับเป็นอาร์เซนอลต่อบอลกันแล้วก็บอลมันก็อยู่ทางโอเดกาดโอเดกาดเลี้ยงบอลจี้เข้ามาก่อนที่จะยิงแต่ก็เป็นเกป้าที่ปัดออกไปได้อืมจะได้ลูกสี่หลายรอบแล้วนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับก็สุดท้ายคืออาร์เซนอลก็สามารถ ครองสกอร์นี้ไว้ได้สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็จบเกมไปในสกอร์นี้ครับ สามหนึ่ง อาร์เซนอลก็กลับขึ้นไปนำจ่าฝูงชั่วคราวครับแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จครับผมส่วนเชลซีก็ แพ้เป็นเกมที่หกติดต่อกันแล้วหลังจบเกมเนี่ยอาร์เซนอลก็เก็บเพิ่มอีกสามแต้มจากเจ็ดสิบห้าก็เป็นเจ็ดสิบแปดแล้วก็แข่งไปแล้วสามสิบสี่เกมเหลืออีกแค่สี่เกมนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็นำแมนเชสเตอร์ซิตี้สองแต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเจ็ดสิบหกแต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามสิบสองแต้ม ส่วนเชลซีก็ยังหลังอยู่อันดับสิบสองครับมีสามสิบเก้าแต้มครับน้อยมากๆตอนนี้คือฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของอาร์เซนอลมากถ้าเราดูนะเป็นที่หนึ่งตอนนี้มีเจ็ดสิบแปดแต้มสำหรับอาร์เซนอลแข่งสามสิบสี่นัดเนี่ยถือว่ามากมากเลยครับมากมากยิงแปดสิบเอ็ดเสียแค่สามสิบเก้าประตูนะครับผมประตูได้เสียเนี่ยบวกสี่สิบสองเป็นอันดับสองของลีกอันดับหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ประตูได้เสียบวกห้าสิบสี่นะครับ แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยถ้าเราตีตีถัวไปว่าอีกสี่เกมเขาชนะรวดนะก็จะมีอีกสิบสองแต้มสิบสองแต้มเนี่ยบวกกับเจ็ดสิบแปดเนี่ยจะมีเก้าสิบแต้มเลยนะครับ จะเป็นสมมุติว่าเอาสมมุติว่าอาร์เซนอลได้รองแชมป์จริงๆอ่ะก็คือจะเป็นรองแชมป์ที่มีเก้าสิบแต้มนะครับผมโอ้โหถ้าถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลได้เก้าสิบแต้มจริงๆแล้วไม่ได้แชมป์น่ะจะเป็นสถิติที่ประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอลนะครับที่มีเก้าสิบแต้มแต่ไม่ได้แชมป์นะครับเพราะว่าทุกปีที่อาร์เซนเวนเกอร์พาทำเนี่ยมันไม่ถึงเก้าสิบแต้มเลยนะ แล้วก็ลิเวอร์พูลเคยทำได้คือเป็นรองแชมป์ที่เก้าสิบเจ็ดแต้มนะครับจะเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลนะสำหรับอาร์เซนอลนะโอ้ถ้ามีเก้าสิบแต้มจริงๆก็น่าเสียดายที่ไม่ได้แชมป์นะครับในฤดูกาลนี้ เอาล่ะก็จบไปแล้วสำหรับคุยหลังเกมเดี๋ยวเราต่อที่คุยก่อนเกมครับคุยก่อนเกมเนี่ยจะมีสองคู่วันนี้จะมีลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเราไปที่คู่ลิเวอร์พูลฟูแล่มกันก่อน คู่ลิเวอร์พูลฟูแล่มนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับห้าของตารางมีห้าสิบหกแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับสี่เนี่ยอยู่เจ็ดแต้มนะครับผมมีลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะตอนนี้ลิเวอร์พูลส่วนฟูแล่มตอนนี้มีสี่สิบห้าแต้มอยู่อันดับสิบนะครับก็น่าจะหมดลุ้นอะไรแหละจะมีมากที่สุดก็คือต้องรีบทำแต้มเพื่อจะไปเล่นพวกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรพวกนี้นะครับผมผู้เล่นที่บาดเจ็บของลิเวอร์พูลเนี่ยมีเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตียโก้อาคันทาร่านะครับนาบิเกต้าโรเบโตเฟอร์มิโนเดียโก้โจต้าเนี่ยก็เจ็บเพิ่มมาอีกสตีฟานบาเซติชเจ็บอยู่แล้วแล้วก็คาวินแรมซี่ที่เจ็บอยู่แล้วนะครับเยอะมาก แล้วก็ผู้รักษาประตูนี้อลิสันเบเกอร์ลงได้เซนเตอร์แบ็กก็เป็นชุดตัวจริงครับเวอร์จิลฟันไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้วันนี้พร้อมครับแบ็คขวาก็คนดีคนเดิมเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมแบ็คซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันกองกลางก็อย่างฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันเคอร์ติสโจนเนี้ยพร้อมหมดนะครับแนวรุกอย่างลุยดีอาร์ตก็กลับมาแล้วโคดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาร่าวันนี้พร้อมแถมยังมีดาวินนูนเยสอีกคนหนึ่งครับผม พร้อมก็ถือว่าถึงแม้จะเจ็บเยอะก็ยังพร้อมอยู่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลในการเจอกับฟูแล่ม ส่วนฟูแล่มเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยเสียอันเดสเปเรล่าครับกองกลางตัวเก่งในฤดูกาลนี้ไปครับจากการบาดเจ็บนะครับอืมต้องคอยดูข่าวนะเปเรล่าเนี่ย มีโอกาสที่จะพักทั้งฤดูกาลแล้วนะครับส่วนอีกคนนึงคือทิมลีมนะครับยังบาดเจ็บอยู่วิลเลียนก็บาดเจ็บเลเลนโคซาวาเขาบาดเจ็บส่วนอเล็กซานดรามิโตวิชก็ยังติดโทษแบนอยู่นะครับผม ผู้เล่นที่ลงสนามได้วันนี้ของฟูแล่มครับแบนเรโน่พร้อมครับ เซนเตอร์แบ็กก็อิซาดิออฟกับโทซินอาดาราบิโอพร้อมครับผม แบ็กขวาเคนนี่เตเต้แบ็กซ้ายแอนโทนีโรบินสันเหมือนเดิม กองกลางก็อย่างจอปริญญาแฮร์ริสันลีดทอมแคนนี่ที่ลงมาแทนอันเดสเปเรล่านะครับวันนี้ ส่วนแนวรุกก็จะมีแฮร์รี่วิลสันบ๊อบบี้ลีดพร้อมครับส่วนกองหน้าอย่างคาร์ลอสเวเนซิอุสก็พร้อมเหมือนกันการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยเมื่อต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกไปเสมอฟูแล่มสุดมันครับในเกมนั้นสองประตูต่อสองนะครับตอนต้นฤดูกาล ลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งครับแล้วก็เป็นการชนะสี่เกมรวดมาแล้วนะครับเกมล่าสุดคือลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์อย่างมันเลยสี่ประตูต่อสามส่วนฟูแล่มเนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองแพ้สามครับผมเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหนึ่งประตูต่อสองก็ไม่ได้แย่นะครับส่วนผลสกอร์ที่คาดนะผมคิดว่าวันนี้ ฟูแล่มมันหมดแรงจูงใจพอสมควรแล้วในการเล่นแล้วก็สภาพทีมมันก็ไม่พร้อมเท่าลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถึงแม้จะมีนักเตะเจ็บเยอะแต่นักเตะที่ยังอยู่ในทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกรด เอ ทั้งนั้นนะแล้วก็ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านไปได้ลิเวอร์พูล ถล่มนะผมว่าสามประตูต่อศูนย์ชนะฟูแล่ม สามศูนย์ นะครับผม <laughs> เราไปต่อที่คู่ต่อไปคู่ต่อไปคือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคือ มีนักเตะเจ็บอยู่สองคนคือมีนาธานอาเก้ที่เจ็บอยู่แล้วแล้วก็เกมที่แล้วเนี่ยมีเควินเดอะบอยด้วยนะครับที่เจ็บเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ต้องรอดูอาการว่าจะหายทันหรือเปล่า ส่วนผู้เล่นคนอื่นพร้อมหมดไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูเอเดอร์สันโมราเลสก็พร้อมเซนเตอร์แบ็กรูเบนดีอาร์ตมานุเอลอาคันจีจอห์นสโตนพวกนี้พร้อมหมดนะครับวิงแบ็กอย่างคายวอลเกอร์อย่างนี้ก็พร้อมกองกลางโรดี้พร้อมแล้วก็อีคายกุนโดกันก็พร้อมแนวรุกเนี่ยจะมีจูเลียนอัลวาเรสที่ฟอร์มดีนะครับแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์แจ็คกิลีสริยาดมาเรสพร้อมหมดครับเบเนโนซินวาเนี่ยพร้อมหมดนะครับผมในเกมนี้ ส่วนของเวสต์แฮมเนี่ยก็มีนักเตะสองคนที่บาดเจ็บก็มีเคิร์ซูมากับเจียร์กาสคามาก้าครับผู้เล่นที่พร้อมวันนี้ของเวสต์แฮมลูคัสฟาเบียนกี้ผู้รักษาประตูพร้อมเซนเตอร์แบ็กอย่างเอ็งเกโลออกบอนนากับนายิบเอเกิร์ตก็พร้อมครับวิงแบ็กก็จะมีวลาดิเมียร์คูฟาวอารอนเคสเวลพร้อม กองกลางดีแคนไลท์โทมัสซูเซกลูคัสปาเกต้าพร้อมแนวรุกมิเชลอันโตนิโอซาอิดเบลามาจาร์ลอตโบเวนพร้อมโอ้โห ก็ full team เหมือนกันนะเวสต์แฮมนะแล้วก็คือผมว่าน่าจะบุกมาสู้แมนเชสเตอร์ซิตี้มันนะแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องเน้นผลนะเกมนี้เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะเวสต์แฮมสองประตูต่อศูนย์นะครับที่บ้านเวสต์แฮมเลยห้าเกมหลังสุดของซิตี้ก็คือเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งก็เหมือนเดิมคือการเสมอบาเยิร์นในบ้านบาเยิร์นที่สกอร์มันห่างไปแล้วนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนเกมล่าสุดคือบุกไปชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง เวสต์แฮมห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับแล้วก็เป็นการแพ้สองนัดติดแล้วสำหรับเวสต์แฮมเป็นแพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซสี่ประตูต่อสามนะครับ ดูตามฟอร์มแล้วนะครับแล้วก็ ดูตามแรงจูงใจแล้วอ่ะตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะอยู่อันดับสองเขาต้องชนะเพื่อจะทำแต้มขึ้นไปแซงอาร์เซนอลเหมือนเดิมส่วนเวสต์แฮมเนี่ยกำลังหนีตกชั้นอยู่นะครับ ว่ามันเลยทีมหนีตกชั้นเจอกับทีมลุ้นแชมป์เนี่ยผมว่ามัน เวสต์แฮมน่าจะมาสู้ได้สนุกแต่ว่าสุดท้ายผมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเฉือนไปได้นะเอาสักสองประตูต่อหนึ่งแล้วกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนะครับผมก็ไม่กล้าบอกว่ามันจะเสมอนะผมเอาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนเวสต์แฮมสองประตูต่อหนึ่งในเกมนี้นะครับผมสองประตูต่อหนึ่งเอาละก็จบกันแล้วสำหรับการคุยหลังเกมแล้วก็ก่อนเกมในวันนี้วันนี้มีบอลพรีเมียร์ลีกสองคู่นะครับผมส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเตะวันพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลน่าจะผ่านเกมนี้ไปได้เกมฮารุโหดไปได้นะครับยังไงเราก็ต้องมาคอยติดตามชมกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับ